สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุด Basic Java Programming สำหรับในขั้นตอนนี้ครับ เราก็จะทำความรู้จักกับ Event นะครับในภาษา Java Event คืออะไรนะครับ Event ก็คือเหตุการณ์นะครับที่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่โปรแกรมนั้นรันหรือว่าทำงานอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่ามีการ คีย์บอร์ดอยู่นะครับ คีย์ค่าลงไปในผ่านทางคีย์บอร์ด หรือว่าใช้เมาส์ในการเลื่อนไปยัง control ต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะติดต่อกับโปรแกรมที่เป็นลักษณะของ Graphic User Interface นั่นเอง โดยที่การเกิด Event นะครับหรือว่าการเกิดเหตุการณ์ในโปรแกรมภาษา Java จะเป็นการสร้าง Object ของ Class ประเภท Event ชนิดต่างๆขึ้นมานะครับ ตามประเภทของเหตุการณ์ ตัวอย่างเช่น เมื่อทำการเลื่อนเมาส์ภายในเฟรมนะครับ ก็จะเกิด Object ของ Class Mouse Event ขึ้นมา เมื่อปิดเฟรมครับ ก็จะเกิด Object ของ Class Window Event ขึ้นมา เมื่อเราทำการคลิกปุ่มนะครับที่อยู่ภายในเฟรมก็จะเกิด Object ของ Class Action Event ขึ้นมาเป็น ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อทำการพิมพ์ข้อความใน Text Field ก็จะเกิด Object Key Event ขึ้นมานะครับ ซึ่ง Event ก็จะใช้ควบคู่กับการทำงานของ GUI หรือว่า Graphic User Interface ที่มีอยู่ภายในแพ็กเกจของ Swing แล้วก็แพ็กเกจของ AWT นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวโปรแกรมนั้นสามารถที่จะตรวจสอบการทำงานของผู้ใช้งานได้นั่นเอง มาทำความรู้จักกับคลาสประเภท Event นะครับ Object ของคลาสประเภท Event ที่เกิดขึ้นจะแตกต่างกันตามประเภทของเหตุการณ์นะครับ คลาสประเภท Event ในภาษา Java จะสืบทอดมาจากคลาสที่ชื่อ Object Event คลาสประเภท Event สำหรับเหตุการณ์ทางกราฟิกก็จะสืบทอดมาจากคลาส AWT Event คลาสประเภท Event สำหรับเหตุการณ์ทางกราฟิกก็อยู่ในแพ็กเกจ java.awt.event เราลองมาดูคลาสประเภทของ Event สำหรับเหตุการณ์ของประเภทกราฟิกนะครับ เหตุการณ์ของประเภทกราฟิก หรือว่าอาจจะเป็นการทำงานกับตัว AWT Package นะครับ ก็จะมี AWT Event นะครับ ซึ่งภายใน AWT Event ก็จะมีคลาสสำหรับการจัดการ Event ยกตัวอย่างเช่น Action Event Adjust Event Component Event Item Event Text Event นะครับ ตัว Component Event เองก็จะแยกออกมาเป็น Container Event Focus Event Input Event Paint Event Window Event นะครับ ตัว Input Event ก็แยกออกมาเป็น Key Event แล้วก็ Mouse Event นะครับ ซึ่งในขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปทำความรู้จักกับคลาสนะครับของ Event นะครับ แล้วก็ตัว รูปแบบของ Event ที่ Java นั้นมีเตรียมไว้ให้เราใช้งานครับ ขอบคุณครับ